ครับวันนี้ผมจะพามาดูปุ๋ยจุลินทรีย์ที่หลังจากผ่านมาแล้วสองเออสิบสองวันนะครับ ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะมีสีเขียว สีฟ้า สีแดงอ่อน สีชมพูว่างครับ แล้วก็สีนี่เป็นแล้วครับ ก็มาเขย่ากันครับ เหม็นมากเลย
ไม่ว่าพอต้องเปิดกลิ่นลองดมให้หน่อยนะ
เหม็น
เขย่าเขย่า เออ พอลองเปิดขวดนั้นดมสิลูกว่าได้ยัง ไอคนนี้เหม็นไหมไอสีเขียวยังไม่เขย่าดีเลยเอาให้ทั่วๆ
ดีได้ไหม
อืมโอเคโอเค
หลังจากที่เราเขย่าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาดูการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะกลายเป็นสีแต่จนกว่าจะกลายเป็นจุลินทรีย์อย่างเต็มที่ครับ แล้วเราก็จะมาใช้กันครับแต่คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม